ปัดกวาด ล้างให้เขาละ ปัดกวาดเล้าให้ละ เป่งละเป่งละ ไม่ต้องกลัวพ่อเองลูก หาแฟนเจ้าฟักไข่ให้เกิดเป็นตัว ให้ได้ครบ เพียวรังให้แล้วนี่โอเคละ สมบูรณ์ โอ้ ได้ที่อยู่ที่ เรารังอย่างดี แข็งแกร่งแล้วตอนนี้ เนี่ยเสริมทับให้ตีผนังให้โอ้ก่อนนี้ เจ้าสุนัขลายมันมุดตรงนี้ <laughs> มุดแสลนเข้ามาตรงเนี้ย ฝั่งนี้มีโครงเหล็กไม่ต้องกลัว ฝั่งนี้เสริมอีกทีนึง เดี๋ยวเอาไม้มาตี แนบข้างในอีกทีนึง ฝั่งนี้น่าห่วง ฝั่งนี้มีสังกะสีแต่ก็โอเคอยู่ แต่ต้องตีอีกทีนึงแถว สองฝั่งนี้น่าห่วงเนี่ยต้องมาตีเสริม ฝั่งนี้ไม่ห่วงละ ตีผนังไม้อย่างดีละ โอเคเอา กินลูกกินเดี๋ยวข้าปิ๊กบ้านก่อน น้ำให้แล้ว น้ำก็มีแล้วนี่มีน้ำมีนั่นให้เดี๋ยวให้มาเสริมอีก ให้เพิ่มอีก โอเค ได้ที่ละได้ที่ละ โอ้ช้าเอ้ย พอเอาน้ำให้ไก่เรียบร้อย ลืมไปว่ามันกินน้ำให้แต่ข้าวให้แต่อาหารข้าวลืมให้น้ำมัน โอ้ เดี๋ยวนี้โอเคละ พร้อม มีทั้งน้ำทั้งอาหารละ ครบเซต มีทั้งน้ำทั้งอาหาร พร้อม ได้ที่ละได้ที่ละ อ๋อ พี่นิดเอาไม้กะครับ นี่ผมตัดพี่อาจเพิ่นน่ะ เพิ่นอนุญาตให้ตัดเอานี่ก็ได้เด้อ นี่ตัดไว้แล้วนี่ เนี่ยมาดูให้ดูนี่เอาได้เลยไม่ต้องได้ตัดยาก เนี่ย ที่ผมขอตัดมันเหือยมันนี่ ผม
มันมีไหมอันแก่เนาะ
โอ้ยแกพี่มาเลือกเอาเลยเลย
แป้แบบให้ไปเอายื่นแม่ได้ไหม
เอากี่เล่ม
เอามาสองอันก็ได้ไม่มีใครใช้ใช่ไหม
แต่ผมจะใช้พ่องแบ่งกันเนาะ
เอาสองอันพอ
จ้างพี่แก้วเพิ่นตัดให้
อ๋อแจ้งเลย
จ้างเพิ่นตัด
ไอ้หมอเอาไว้
เฮ้อไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงว่าตอนเพิ่นตัดนี่นะ คือขอแรงเพิ่นผมตัดบอกเก่งไง อีกอย่างผมบอกกล้ามุดสวนแต่ก็ขออนุญาตพี่อ่านแล้วเอาสองเล่มเนาะพี่เนาะ เอาเล่มแก่ๆเนาะ ผมเลือกให้สุมาเด้อผมได้ทำคลิปก่อนหน้านั้นละ
เอาเล่มผอมๆก็ได้
ฮะนี่ตรงดี นี่งามๆนี่ เนี่ยโอ้ยสวยเลยอ่ะผมยื่นไปเลยเด้อ เลื่อนไปยาวอยู่หรอกเนี่ย มันต้องได้ตัดยากผมเลยได้ถามไง ว่าพี่จะถ้าที่เอาไม้เนาะ อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ถูกไหมเถอะ ผมลวดอันถ่ายทำคลิปเด้อแต่ไม่เห็นพี่หรอกได้ยินแต่เสียง สุมาผมซัดไปเด้อ จมไปเลยเด้อหลบหลบเด้อพี่หลบเด้อหลบหลบหลบสุมาเถอะเผื่อมันโดนพี่ ผมจะซัดเลยเด้อหลบเด้อ นั่นโอ้ เอาอีกเล่มเนาะ เอาสองเล่มเนาะ เดี๋ยวเลือกเล่มงามๆก่อน เอาเล่มงามๆดีๆนี่เลยเนี่ย สองเล่มนี้เลยละ โอ้นี่ สองเล่มเนาะพี่เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่ลบเด้อผมซัดเด้อจะได้ข้ามลำน้ำเหมืองได้ โอ้เล่มงามๆนี่ โชคดีที่ผมถามเพราะว่าเอ๊ะเพิ่นไทยเอาไม้เนาะ ไม่งั้นตัดยากละ ตัดยากนะถ้าไม่มี เขาไม่มีความรู้ด้วยซ้ำหายเนาะ เขาบอกแกว่งไงบอกแกว่ง ลบลบก่อนเด้อพี่เด้อผมซัดไปเด้อ หนึ่งสองสาม โอ้ได้ละ เอาได้เลยพี่ดึงเอาเลยสองเล่มพอเนาะ งามด้วยเล่มตรงด้วยนะ สุมาเด้อผมได้ทำคลิป ไม่เป็นไรเนาะ โอเคครับ พี่นิดเป็นต้องการไม้พอดี เลยถามเปิ้น พอเนาะพี่เนาะ ขอบคุณครับ <laughs> ส่วนที่เหลือนี่ผมเอาไปใช้ซ่อมเล้าไก่
จะเอาไปแปลงอันนี้ จะเอาไปแปลงอันไม้แซ่ว่างแปลง
อ๋อหาผ้าเนาะ ถ้าบอกกุ้มก็เอาได้เด้อ ถ้าบอกกุ้มก็เอาได้ พี่นิดเพิ่นต้องการนะไม้พอดี แบ่งกัน ที่จ้างตะแก้วฟันนะ โอเค เดี๋ยวดูตักน้ำให้ไก่ต่อก่อนนะครับ ตักน้ำให้ไก่ต่อก่อน โอ้ เพิ่นไทยตัดจ้างตัดหญ้า โอ้เพิ่นรับงานไหมนี่จ้างเพิ่นมาตัดนี่ จะได้เซฟแรงเรา โอ้เดี๋ยวถามดูก่อน เผื่อเพิ่นรับงาน จะได้จ้างแต่เราก็ฟันเองได้ต่างได้ทำงานได้ออกแรง อันไหนทำได้เราก็ทำ ไหนเป็นสามารถถ้าทำได้ก็ทำ นะชาเนาะ อันไหนทำได้เราก็ทำเอง safety save เงินไว้ได้ออกแรงออกงานทำงานด้วย